เอาแม่งสามตัวเลยอดเลยมึงก็ออก
มันก็แปลกดี อันนี้แหย่มเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับมัน ไปวิทย์บ่อจับปลาที่กลางนาครับผม แล้วก็พอน้ำแห้งก็เริ่มจับปลากันครับ แล้วพอจับไปจับมาคุยไปคุยมาก็มาเจอไอ้เจ้าตัวเนี้ยปลาไหลด่างตัวนี้ครับ ตอนแรกก็นึกว่างูเหลือม เราก็ไม่กล้าจับ ก็ค่อยๆดูค่อยๆแหวก แต่ทีเนี้ยมันไม่มีเกล็ดก็เลยว่านึกว่าจะคาดว่าเป็นปลาไหล ก็เลยจับมาก็เป็นปลาไหลด่างตัวนี้
แล้วหลังจากนี้จะเอาปลาตัวนี้ไปทำอะไรครับ
หลังจากนี้ก็คืออาจจะ ใส่ตู้ไว้ดูเล่นก่อน หรือเขาอาจจะให้โชคให้ลาภถ้าไม่นั้นก็อาจจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติของเขาครับ
เกิดมาเคยเจอปลาไหลอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับผมครั้งแรกแล้วก็ใหญ่ด้วย ครับ ชั่งน้ำหนักไหมพี่
มีที่ชั่งไหมล่ะ
มีกิโล กิโลสะอาดน่าจะได้เช็ดเดี๋ยวมองไม่เห็นเลข ขีดครึ่งโล ครึ่งโลเป๊ะเลย มีส่วนเรื่องหน่อย
หางถึง
เท่าไหร่เนี่ย
67ประมาณ67
67
มันยาวมาถึงนี่
ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
อาจจะ
ตัวใหญ่ใจด้วย
เนี่ย โอ้
70 กว่า เท่าไหร่
ของหางด้วย
เอาทีเดียวเลยวุบ69
ประมาณ69
นี่ยังเล็กกว่าที่เท่าที่เจอมา